สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านบัวคำนะครับ บ้านบัวคำ ตำบลน่าจะเป็นตำบลนาอุดมนะอำเภอโพชัยนะครับ ก็ห่างจากหมู่บ้านผม ประมาณ สิบ สิบกิโลนะครับประมาณสิบกิโล ก็ผมมาเอาเนี่ยฮะ พาแม่มาเอาไอ้ ไอ้ แนวมันครับ มันสำปะหลังนะครับ เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์ ก็ตัดกันตัดลำมันเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นมันของเป็นที่ของพี่ตีนะครับ พี่ตีซึ่งเป็นแผงแตงโมตรงนี้แหละ นี่นี่คือแผงแตงโมของแก แต่ช่วงนี้แตงโมมัน มันขาดละ ก็ไม่ได้ขายนะครับ แกก็ แกช่วงนี้ก็ปลูกมัน ไม่ใช่ปลูกมัน เข้าสวนปลูก ทำนาฮะ ตอนนี้ทำนา แล้วก็ดูแลพืชพันธุ์อย่างอื่นนะครับ ผมก็เอาไอ้ แล้วแกจะปลูกอ้อยเพิ่มด้วย ผมก็เอาพันธุ์อ้อยมาให้แก ประมาณห้าสิบโลนะครับ เอาให้แกด้วย ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆก็เลยมาเอาลำมัน ตรงนี้ไปเลยเพราะว่าฝนมันตกทุกวันแล้วแก ต้องรีบขุดนะครับ ไม่งั้นหัวมันจะเน่า อ่ะผมก็เลย แม่ยายพอดีแม่ยายอยากได้ อยากได้พันธุ์นี้ไปไปปลูก สำหรับเอ่อเป็นพันธุ์สำหรับปลูกตอนตอนที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็จะปลูกใส่ในนา แกก็จะปลูกทำพันธุ์ไว้ก่อน ก็ได้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ เดี๋ยวจะพาชม นี่ครับ แปลงอ้อยคั้นน้ำนะข้างข้าง ข้างแผงขายแตงโมของพี่ตีนะครับ จากคลิปหลายเดือน สามเดือนที่แล้วมั้งใช่ไหมที่ผมลงคลิปไปคลิปหนึ่งอะที่ผมมา มาหาแกเอา อ้อยมาแบ่งกับแก นี่อันนี้เป็น บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ในสวนก็มีสามร่อง นี่มีสามร่อง งามบ้างไม่งามบ้าง แต่ที่งามจริงๆก็คือหญ้านะครับหญ้านี่งามมาก โอ้สุดยอด <laughs> ก็ลำ ค่อนข้างสวยอยู่ครับ งามอยู่บางกอก็งามอยู่ นะ ลำงามๆสวยๆใช้ได้เลย ก็ลำนี่งามดี กอนี้งามครับกอนี้งามหลายลำนะครับเนี่ย อีกไม่กี่เท่าไหร่ก็น่าจะเริ่มมีพอจะตัดเล็มได้ <laughs> ไปงั้นผมกลับก่อนแล้วครับ ทำมันเสร็จแล้ว พาชมบรรยากาศนิดสักเล็กน้อย แปลงอ้อยเล็กๆข้างแผงแตงโมนะครับ พี่ตีแกก็กลับไปแล้วแกมาเอา พันอ้อยเสร็จแกก็กลับไปแล้ว กลับบ้านแล้ว นี่นะครับ เนี่ย ไปขายน้ำอ้อยด้วยขายแตงโมด้วย จะไปละ นี่เส้นนี้เป็น ถ้ามาทางนี้ถ้าไปทางนี้เป็นถนน ไปเส้นร่องคำนะครับแต่ถ้ามาฝั่งนี้ไป อำเภอโพนทองนะครับ โอเคเนี่ยผมได้ละมันเรียบร้อยแล้วไปกลับแล้วครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ